สวัสดีครับมาแล้วนะครับกับการรีวิวชุดแข่งขันใหม่ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ใน chapter สุดท้ายนะครับกับการเดินทาง สิบเอ็ด ฤดูกาลตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ทำชุดแข่งร่วมกับแบรนด์ Nike ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับ จริงๆสโมสร ทำออกมาล็อตสุดท้ายเพื่อเป็นการอ่าเขาเรียกอะไรล้ำลึกนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่บอกไปครับ เสื้อล็อตนี้ออกมาแล้ว ผมเพิ่งได้รับสินค้าครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ในชุดเหย้าสี น้ำเงินสีดำนะ ที่เพิ่มตรงนี้เข้ามาราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้ เพิ่งได้รับ สดๆร้อนๆเลยครับ แล้วก็รีบมารีวิวให้กับทุกคนได้ได้ดูกันนะครับ นี่ครับเพิ่มมา อันนี้คือที่เพิ่งได้นะ สี่พันหกร้อย ตัวสุดท้ายที่สโมสรทำออกมา ให้กับแฟนคลับได้เป็นเจ้าของนะครับ ในล็อตสุดท้ายที่บอกไปครับกับ Nike เดี๋ยวฤดูกาลหน้าชลบุรีน่าจะมีการเปิดตัวแบรนด์ แบรนด์ใหม่ของตัวเองนะครับ ที่จะผลิตชุดแข่งขัน ร่วมกันในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ detail ก็จะคล้ายๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวดูความต่างแล้วกัน ผมมีสองตัวเลย นี่ครับทุกคน หยิบให้ดูนะ นี่นะ ด้านอันนี้ขวามือเนี่ย คือชุดฤดูกาล นี้แหละ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แต่เป็นช่วงต้นฤดูกาลที่เปิดตัวมา นี่ครับ ผ้า ผ้าเหมือนกันนะ โพลีเอสเตอร์ นะครับ แล้วก็เป็นแบบเทคโนโลยี Dri-FIT ของ Nike เขานะฮะ ที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับนักกีฬาบ้านเราที่สวมใส่กับประเทศไทยเนาะ ที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เหงื่อเยอะก็แห้งไว นะครับ แล้วก็เป็น สามารถรีไซเคิลได้นะ โพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้าเนาะ รักโลกแหละนะครับ เอ่อ ความเหมือนและแตกต่างครับทุกคน มาดูกันที่โลโก้ อันนี้โลโก้ซ้ายมือคือที่ทำออกมาล่าสุดนะครับ โลโก้ อันนี้คือเมื่อตอนต้นฤดูกาลเนาะ ก็จะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ คล้ายๆกัน แต่ความต่างทุกคนครับ ความต่างของเนื้อผ้าไม่ต่างนะ จะต่างแค่ลวดลายครับ อย่างเช่นตรงนี้ ขวามือ คือตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผมซื้อมานะครับ นี่ครับ ส่วนซ้ายมือ เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ เห็นไหม จะมีความต่าง อันนี้จะเป็นสี สีเข้มไปเลยนะครับ ตรงนี้สีเข้มไปเลย แต่ว่าของของฤดูกาลใหม่มันจะเป็นแบบลายๆหน่อยนะ ตรงหน้าอกเนาะ อันนี้ของตอนต้นฤดูกาลนะ นี่ครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ นี่ครับ นี่ เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือเมื่อต้นฤดูกาลนะครับ แต่อันนี้ที่ไปรีเมค แล้วก็เพิ่มเข้ามาใหม่เป็น อ่า Nike Final Jersey นะชื่อเนาะ ออกมา สี่พันหกร้อย ตัวครับ ให้กับแฟนคลับได้สะสมเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะ จะไม่มีการผลิตแล้วนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นการใช้แบรนด์ใหม่ที่ไม่ใช่ Nike แล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะ จะเป็น เอฟ พี ที ไหมกลับไปใช้ เอฟ พี ที เหมือนช่วงเริ่มต้น ทำทีมใหม่ๆ หรือจะเป็นแบรนด์อื่น นะครับ ก็รอลุ้นกันแล้วกันเนาะ นี่ความต่างนะครับ ลวดลาย แล้วก็เด่นสุดก็คือนี่ครับ ตั้งแต่ช่วงแขนแขนขวาเนี่ย ไปจนถึงแขนซ้าย ช่วงช่วงเนี้ย ก็จะเป็นสี ไม่ใช่จะออกสีดำไหม หรือเป็นกรมท่าเข้มไม่ ไม่ไม่ชัดเจนผมว่าเป็นกรมท่าเข้มๆนะ แล้วก็มีลวดลาย เดี๋ยวให้ดูลวดลาย เป็นลวดลาย นะ ไม่ใช่แบบสีเรียบๆเนาะ มีลวดลาย มี detail อ่ะ พูดกันง่ายๆเนาะ ก็มี detail อันนี้เป็นเสื้อที่เสื้อเปล่าเลยนะ ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มกับมันเลย เนี่ยสปอนเซอร์ก็ติดแต่มากับเสื้อก็มี Panasonic เพิ่มเข้ามา เพิ่งเซ็นสัญญากันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ Panasonic เข้ามาสนับสนุนเนาะ จะอยู่ตรงชายเสื้อ ด้านซ้ายล่างนะครับ Panasonic ส่วน อันเก่า ไม่ใช่อันเก่าสิ เสื้อที่เพิ่งที่เปิดตัวมาตอนต้นฤดูกาลไม่มี Panasonic นะครับตรงด้านซ้ายเห็นไหม ไม่มี แล้วก็ หัวไหล่ก็เป็นเป็นครีเป็นลายแหละอ่ะเป็นลายแล้วกัน สีกรมท่า น้ำเงินแล้วกันอ่ะก็เงิน สลับดำนิดนึงอ่ะอันนี้คือเมื่อช่วงต้น ฤดูกาลนะครับ สปอนเซอร์เหรอ เหมือนกันไหมเดี๋ยวผมเช็คให้นะ มีสมิติเวชนะครับ บนหัวไหล่ขวาบนชายเสื้อ แขนเสื้อด้านขวา นะครับ สมิติเวชอ่า เอ ไอ เอ จุดเดียวกัน เอ เอ ไอ เอ จุดเดียวกันนะครับ ด้านขวาเนาะ แล้วก็ กราฟ ก็ จุดเดียวกันครับ โรงแรมเซ็นทรา หัวไหล่ขวาเหมือนกัน จุดเดียวกันนะครับ ด้านหลัง S อันนี้ของตัว เวอร์ชันสุดท้ายนะที่ทำออกมาล่าสุดนะครับ เหมือนกันครับ อันนี้เวอร์ชันตอนต้นฤดูกาลนะ เหมือนกัน แล้วบิดฝั่งซ้ายเหมือนกันไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน จุดเดียวกันครับ เหมือนกัน สปอนเซอร์เหมือนกันนะ ไอเดนมิสุเหมือนกันครับ ด้านซ้ายนะครับ แขนซ้าย แล้วก็เป็น ดับเบิลยู เอช เอ Group นะครับ เหมือนกันครับ แขนเสื้อฝั่งซ้ายเนาะ นี่แหละครับ ก็เหมือนกันเกือบหมดเลย ด้านหลังไดกินแน่นอนครับ ตรงชายเสื้อ ด้านหลังนะครับ อันนี้ของ ตอนต้นฤดูกาลนะครับ เสื้อเวอร์ชันต้นฤดูกาลผมยังไม่ค่อยได้ใส่เลย ยังใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ เมื่อส่งเมื่อกี้เลย เมื่อช่วงบ่ายเลย นะครับ ก็เหมือนกันครับ นี่ นะครับ เหมือนกันเลยไดกินเนาะ ตรงอื่นๆ ยูโรเค้ก ใช้เสื้อด้านล่างขวาด้านหน้า นี่ครับ มีนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ อันนี้เวอร์ชันตอนต้นฤดูกาลก็มีนะครับ เหมือนกันเนาะ เอ่อ แท็ก แท็กป้าย เหมือนกันไหม โอ้ แทบจะ เหมือนกันเลยครับทุกคน เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับทุกคน นี่ครับ แต่ว่าต่างแค่ตรง Panasonic นะ อ่ะ นี่นะ ผมให้ดูนะ อันนี้นะครับ นี่ชัดๆนะครับ อันนี้ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะ เนาะ อันนี้ที่เพิ่งออกที่ออกมาตอนต้นฤดูกาลนะครับ นี่นะครับ เนาะ นี่เนาะ เห็นเนาะ เห็นกันเนาะ นี่นะครับ เห็นเนาะ อ่า มีอะไรข้างหน้า อ่ะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อุตภเปาอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ Aviation นะ นี่ครับ เหมือนกันครับ ตรงหน้าอก หน้าอกครับ หน้าอกเหมือนกัน นะ จะให้ดู detail ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะยาวหน่อยนะคลิปนี้ ปล่อยไหลไปเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนกัน ช้างก็เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเดียวกันเป๊ะเลย โลโก้ก็เหมือนกัน นะครับ โลโก้เหมือนกันนะครับ Nike ก็เป็นโลโก้ปักนะครับ โลโก้ปัก แต่ที่ต่างที่ผมบอกไปก็คือ นี่แหละครับ ขอบ ชายเสื้อ ด้านบนที่คอ แขน ลายที่แขน สีนะครับ อันนี้คือ นี่ครับ Nike Final Jersey นะครับ รุ่นสุดท้ายแล้วไม่มีผลิตมาแล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นการผลิตแบรนด์ใหม่นะครับ ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ร่วมกับ เอ่อ ก็ต้องมาลุ้นกันที่บอกไปว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนาะ สวยขนาดไหน เชื่อว่าอีก เดี๋ยวจบฤดูกาลก็คงได้รู้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ เวอร์ชันเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่เราไป ซื้อมานะครับ ของผมเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะ ก็กว่าจะได้มาก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้มาราคาที่ที่ resale นะครับ ไม่ได้ไม่ทันตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เพราะว่าซื้อไม่ทัน นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ทันครับ เป็นได้สมาชิกตัวปี ก็ได้ซื้อในช่วงเลขที่สอง นะครับ ได้เป็นเจ้าของ ถือว่า เป็นชุดที่สวยงามนะครับ ซึ่งก็หวังว่า <laughs> ฟอร์มช่วงนี้ก็อยากให้สวยงามแบบเสื้อมากนะครับอ่ะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับกับการรีวิวสั้นๆ เชื่อเสื้อนะครับของสโมสร ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับในเวอร์ชั่น สุดท้ายแล้วของ Nike ที่ ปรับปรุง adapt ขึ้นมานะครับเพื่อรำลึกนะครับตลอดการเดินทาง สิบสอง ปี สิบเอ็ด ปีขออภัย สิบเอ็ด ปีนะครับฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ผลิตเสื้อสวยๆแบบนี้มาให้ได้สะสมกันนะครับ นี่ครับอันนี้เวอร์ชั่นนี่ครับอีกทีนะ ไปเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับนี่ฮะ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ